ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะมันจะพาคุณผู้ชมมาชมที่ดินปลูกบ้านสวยๆ1แปลงนะคะเนื้อที่ 91 ตารางวานะคะตั้งอยู่ในโครงการหมู่บ้านจินตพยอมนะคะซึ่งอยู่ซอยที่ 7 นั่นเองนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าในซอยนี้เขาก็จะมีซอยโอ้โฮเยอะแยะมากมายเลยนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นบ้านเพื่อนบ้านที่เขาอยู่อาศัยอยู่แล้วนะคะตรงด้านนู้นก็จะเป็นซอยที่ 10 นะคะ เขาเรียกว่าจินตพยอมซอยที่ 10 นะคะ ของเราจะเป็นจินตพยอมซอยที่ 7 นะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวแมมถ่ายรูปของถนนตรงนี้ให้คุณผู้ชมเห็นนะคะว่าเขาจะมีซอยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ด้านนี้ค่ะจะเป็นหมู่บ้านจินตพยอม ของเราจะเป็นซอยที่ 7 เดี๋ยวแมมพาเข้าไปชมที่ดินเลยนะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นซอยหมู่บ้านจินตพยอมนี่ค่ะ ตรงหน้าปากซอยก็มีการถมดินเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็นเพื่อนบ้านนะคะ ที่เขาจะมาปลูกบ้าน แปลงนี้นะคะจะอยู่ใกล้กับถนนมิตรภาพนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับถนนมุขมนตรีอยู่ใกล้กับถนน 304 นะคะ และที่สำคัญนะคะอยู่ใกล้เซฟวันนิดเดียวเองนะคะคุณผู้ชมคะเข้าเมืองก็ประมาณ 9 กิโลเท่านั้นเองนะคะ หากคุณผู้ชมนะคะสนใจที่ดินทำเลดีสำหรับปลูกบ้านอยู่อาศัยนะคะ โทรหาแหม่มได้ตลอดเวลานะคะ ที่เบอร์ 063-841-2188 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ID 0638412188 นะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเรานะคะ ชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ และช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะคุณผู้ชมนี่นะคะก็จะเป็นซอยที่เราจะเข้าไปนะคะ ส่วนตรงนั้นคุณนัทนะคะ <laughs> คุณนัทกำลังเตรียมที่จะไลฟ์สดทางเพจขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องการให้คุณผู้ชมนะคะ ได้รับทราบข่าวสารข้อมูลหลาย ๆ ช่องทางนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมได้ตัดสินใจนะคะ เลือกซื้อที่ดินสวยๆนะคะสำหรับการปลูกบ้านนะคะ ในซอยนี้นะคะซอย 7 หมู่บ้านจินตพยอมนะคะ ปัจจุบันยังเป็นถนนหินคลุกธรรมดานะคะ คุณผู้ชมยังไม่ได้เป็นคอนกรีตนะคะ แต่อนาคตแหม่มคิดว่าน่าจะมีถนนคอนกรีตแน่นอนนะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเทศบาลตำบลบ้านใหม่นะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ปัจจุบันเป็นที่เปล่าแล้วก็ เป็นต้นหญ้านะคะ ต้นหญ้าเราต้องมาเคลียร์ริ่งก่อนนะคะ เพื่อปลูกบ้านแล้วก็อยู่สุดซอยเลยค่ะ ติดกับถนนสาธารณประโยชน์หินคลุกแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะอยู่ด้านข้างของเราจะถ้ามองเข้าไปในตัวแปลงที่ดินเนี่ยก็จะอยู่ด้านขวามือนะคะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวแหม่มพาไปชมแปลงที่ดินนะคะ นี่นะคะจะเป็น ซอยที่เราเข้ามานะคะเขาเรียกว่าซอยที่ 7 นะคะคุณผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะของแปลงที่ดินนะคะ ตรงที่แหม่มจอดรถเอาไว้ตรงนั้นไม่ใช่ ตรงด้านหลังเนี่ยค่ะจะเป็นถนนสาธารณะที่เข้าไปทางด้านซอย 10 ซอย 9 แล้วก็ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็คือตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวานะคะ แต่ว่าในส่วนนี้นะคะจะเป็นบริเวณรอบๆที่อยู่ใกล้กับแปลงที่ดินที่เราขายนะคะ ซึ่งแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ จะอยู่ด้านขวามือของบ้านหลังนี้นะคะคุณผู้ชม จะอยู่ด้านขวามือของบ้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวแหม่มจะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมแปลงที่ดินนะคะ ส่วนตรงนู้นนะคะที่คุณนัทยืนนะคะ ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นซอยที่เราจะเข้ามาจาก ซอย 7 ซอย 7 เขาจะอยู่ตรงโน้นนะคะ มีไฟฟ้า มีแบบว่าน่าจะมีไฟฟ้าแล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยมีแล้ว แล้วก็ประปานะคะเขาก็ต้องมีเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแหม่มพาไปชมที่ดินนะคะ ตรงนู้นเลยค่ะ ที่ดินเนื้อที่ 91 ตารางวานะคะ หน้ากว้างประมาณ 20 เมตรนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ประมาณนะคะ แล้วก็เป็นโฉนดคุดแดงนส4จด้วยนะคะ หากลูกค้าสนใจที่จะมีที่ดินปลูกบ้านสวยๆนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ราคาย่อมเยาโทรหาแหม่มได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ที่เบอร์ 063-8412188 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ID 0638412188 ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดและช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงที่ดินนะคะ ซึ่งมีวิวต้นตาลสวยๆอยู่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็คุณผู้ชมที่สนใจที่ดินเราก็สามารถมาเคลียริ่งให้เรียบร้อยได้นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ